ปัญหาเดิมๆเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไทยลูกค้าลาวนะปัญหาเดิมๆฉันมีรถอยู่แล้วฉันแต่งเอาก็ได้นะฮะจะไปออกใหม่เป็นหนี้ทำไมล้าน 7ล้าน 8ล้าน 9ลูกค้าที่มาแต่งกับเราน่ะเขาไม่ได้สนใจเครื่องยนต์ไม่ได้สนใจช่วงล่างนะฮะเขาสนใจแค่ body ที่มันมีความหล่อแค่นั้นเองนะฮะลูกค้า FC จากสมุทรสาครนะครับเอา Ranger T6 มาให้เราแต่งนะครับ เดี๋ยวเราบิ้วโฉมคันนี้ให้ใหม่ ฝากไว้หนึ่งคันนะ นี่ครับ กราบขอบคุณ FC อนุญาตตรงนี้เลยด้วยกันนะเห็นแม่บอกว่าจำรถเองไม่ได้ <laughs> ดีกว่าไปซื้อใหม่นะแม่เนาะไม่ต้องเป็นหนี้จ่ายแค่ 2-3 แสนก็พอแล้ว โอเค รอจากสมุทรสาครนะครับเดิมทีเป็น Ranger T6 สีขาวปี 2012 นะฮะนี่ลูกค้ามารับกลับบ้านแล้วดูดิคนหล่อ ดูสีส้มโคตรหล่ออ่ะ โอ้โห ปัญหาเดิมๆเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไทยลูกค้าลาวนะปัญหาเดิมๆฉันมีรถอยู่แล้วฉันแต่งเอาก็ได้นะฮะจะไปออกใหม่เป็นหนี้ทำไมล้าน 7ล้าน 8ล้าน 9นี่กำตังมา 200,000 กว่าหล่อแล้วอ่ะ ดูดิ ทำสีใหม่รอบคันนี่แปลง Raptor แท้ V6 นะ อะไรของแท้นะไม่ใช่อะไรจีนนะ อะไรจีนแล้วก็มีให้ได้นะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณลูกค้าแล้วกันฮะมีสะดวกแค่ไหนมีแค่ไหนก็แต่งให้ได้ตามงบนะฮะ อะไรแท้ Raptor V6 นะครับผมล้อยังเป็นชุดล้อเดิมๆของลูกค้าอยู่เลยนะฮะ ไอ้ล้อปิดแอร์ปิดประตูหน่อยเดี๋ยว ค่าไฟกระจุยกระจาย เปลี่ยนแล้วก็ต้องมีกระจกมองข้างนะฮะ บันไดข้างไม่มีฮะบันไดข้างล่องหน บันไดข้างล่องหน เดี๋ยวลูกค้าเขาซื้อไว้แล้วเดี๋ยวเขาไปใส่เขาเองฮะนี่ทำสีใหม่ดูฮะนอกในเก็บให้หมดดู ทำตรงทำสี เดิมรถสีขาวนะฮะทำสีใหม่ นี่สติกเกอร์แท้กระบงกระบะนี่ของแท้หมดเลยนะฮะกันชนท้ายลูกค้าซื้อเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวลูกค้าไปหาใส่เอานะฮะนี่ฝาท้าย โลโก้มือเปิดไฟท้ายมีครบเลยฮะครบเลยนี่ ไลนเนอร์ข้างนอกข้างในดู เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างนะนี่แปลงแท้ต้องแปลงแบบนี้ฮะเปลี่ยนทั้งหมดทั้งนอกทั้งในไม่ใช่ทำแต่ข้างนอกนี่เปลี่ยนหมดทุกอย่าง โอ้แค่นี้ก็หล่อแล้วนะ มือเปิดลูกค้าหักครับเดี๋ยวแกไปหาเปลี่ยนใหม่อันนี้อุปกรณ์เสริมของแกนะไม่เกี่ยวกับทางเราเราแต่งให้หล่อสมบูรณ์นะอุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวลูกค้าเข้าไปปรับจูนปรับแต่งให้มันลงล็อกลงรอยของเขาอย่างเงี้ยอ่ะเรามีหน้าที่หมดเรียบร้อยนะฮะ ส่งงานแปลงส่งงานพ่นสี ระบบห้องพ่นห้องอบขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะฮะดู โอ้ ไม่หล่อตรงไหนเอาปากกาวงดีกว่านะฮะ เฮ้ยช่วงล่างอย่าไปมองนะช่วงล่างอย่าไปมองนะฮะ ลูกค้าที่มาแต่งกับเราน่ะเขาไม่ได้สนใจเครื่องยนต์ไม่ได้สนใจช่วงล่างนะฮะเขาสนใจแค่ body ที่มันมีความหล่อแค่นั้นเองนะฮะเราอย่าไปมองตรงนั้นนะฮะ ลูกค้าทุกคนที่มาแต่งกับผมอ่ะมีเงินอยู่แล้วนะฮะเขาจะไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็ได้ก็จริงฮะแต่เขามีรถอยู่แล้วไงเขามันมี story ไงเขาใช้รถมา10 ปีอะคิดดูเนี่ย10 ปี แล้วแต่งแล้วขับต่อได้อีกนานนะฮะลงทุนแค่ 2-3 แสนขับต่อใช้ได้ยาวนะฮะนี่นะฝากไว้เป็นแนวทางนะ นะครับ อ่ะแค่นี้แหละรอแล้ว ขอบพระคุณลูกค้าครับจากสมุทรสาครนะเนี่ยลูกค้าอยู่ข้างใน กราบพระคุณคุณแม่ครับกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ ได้รถหล่อๆใช้งานได้อีกนาน
ขอบคุณครับผม
มันมี story เรื่องเล่าของมันนะ ไอส่วนประกอบอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวไปหาเติมหาใส่ได้ โอ้ยมองนานๆแล้วแสบตา
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
โอเคแค่นี้แหละอ่ะฝากไว้ครับร้านแปลงฟอร์ดต้อง Shana e-sport ที่ชลบุรีนะฝากไว้แค่นี้แหละอ่ะ